การที่เราไม่กินข้าวเนี่ยมันจะเพิ่มความเสี่ยงนะครับของการเกิดโรคอ้วน แล้วก็โรคหัวใจและหลอดเลือดเงี้ยครับซึ่งตรงนี้มันก็จะสัมพันธ์กับการเกิดสมองเสื่อมเหมือนกัน ถ้าเกิดเรามียีนมีความเสี่ยงเหล่านี้อยู่เนี่ยมันก็จะทำให้เกิดความเสี่ยงของโรคสมองเสื่อมมากขึ้นได้เช่นเดียวกันครับ สมองเสื่อมเนี่ยจริงๆสาเหตุเนี่ยมีเยอะเลยนะครับ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเกิดจากพวกสมองเสื่อมที่เราเรียกว่าเป็น Alzheimer disease พวกนี้จะเป็นหลักๆเนี่ยจะเกิดจากพวกพันธุกรรมเป็นหลักเนาะ อย่างที่สองก็คือเป็นพวกหลอดเลือดสมองนะครับ อันนี้ก็เช่นคนไข้ที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับ พวกนี้ก็จะมีผลได้เหมือนกัน และกลุ่มที่สามก็คือสาเหตุอื่นๆครับ ก็จะมีอีกหลายประเภทเลย ซึ่งซึ่งอันนี้ก็จะประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม เริ่มตั้งแต่เราเกิดเลยเนาะ ก็พวกนี้มันก็จะไล่มาเรื่อยๆ ถ้าเกิดสมัยยังเด็กอยู่ก็อาจจะเป็นเรื่องของการศึกษานะครับ เราก็จะเจอว่าคนที่มีการศึกษาสูงนะครับ ก็จะมีโอกาสนะครับสมองเสื่อมน้อยกว่าคนที่ไม่ได้รับการศึกษาหรือว่าการศึกษาที่ต่ำลงมานะครับ อื่นๆก็เช่นอาจจะเป็นเรื่องของการดื่มแอลกอฮอล์นะครับ ถ้าดื่มเยอะเกินไปก็จะมีผลระยะยาวเหมือนกัน การออกกำลังกาย อาหารที่รับประทานนะครับ แล้วก็โรคต่างๆ เช่น เรื่องของความดันโลหิตสูงนะครับ พวกเบาหวานนะครับ เป็นพวกหลอดเลือดสมอง หรือว่าอะไรต่างๆเหล่านี้ ถ้าเกิดไม่ได้รับการรักษาตั้งแต่ช่วงวัยกลางคนพออายุมากขึ้นก็จะมีภาวะสมองเสื่อมตามมานะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ มันก็จะมีสาเหตุที่เราไม่สามารถควบคุมได้ เช่น เรื่องของพันธุกรรม เป็นสิ่งที่ได้เราได้รับจากคุณพ่อคุณแม่มา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามียีนมีความเสี่ยงเหล่านี้อยู่เนี่ย มันก็จะทำให้เกิดความเสี่ยงของโรคสมองเสื่อมมากขึ้นได้เช่นเดียวกันครับ มีการศึกษาในประเทศญี่ปุ่นนะครับ มีอยู่สัก สองสาม การศึกษา อันนึงเขาก็ติดตามนะครับ คนคนจำนวนเยอะเลยนะครับ ที่ที่ในโอซาก้า เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราไม่กินข้าวเนี่ยมันจะเพิ่มความเสี่ยงนะครับของการเกิดโรคอ้วน แล้วก็โรคหัวใจและหลอดเลือดเงี้ยครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะสัมพันธ์กับการเกิดสมองเสื่อมเหมือนกัน มีอีกการศึกษาหนึ่ง แต่ว่าอันนี้อาจจะไม่ได้ไม่ได้ตรงไปตรงมาเท่าอันแรก เขาก็บอกว่าในคนไข้ที่ไม่ได้ทานอาหารเช้าเทียบกับคนที่ทานเนี่ยมีความเสี่ยงของการเกิดสมองเสื่อมเนี่ยเพิ่มขึ้นถึงสี่เท่าเลย ด้านร่างกายเราก็จะดูแลเรื่องของการรับประทานยานะครับให้ครบ ถ้าเกิดเป็นเบาหวานความดันไขมันพวกนี้ก็ควรจะต้องรับประทานยาอย่างสม่ำเสมอครบถ้วนนะครับ ดูแลนะครับเรื่องของความปลอดภัย คนไข้สมองเสื่อมเนี่ยบางทีเขาหลงทางเขากลับบ้านไม่ถูกเนี่ยอย่าปล่อยให้ไปไหนคนเดียวนะครับ อาจจะต้องมีคนติดตามไปดูแลด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าอาการเขาเป็นมากขึ้นก็อาจจะต้องดูแลประคับประคองในเรื่องของตัวคนไข้เองและคนใกล้ชิด เพราะเขาอาจจะมีอาการทางด้านพฤติกรรมและก็อารมณ์ที่ไม่ปกตินะครับ สุดท้ายถ้าโรคมันเป็นมามากขึ้นถึงจุดหนึ่งเนี่ยคนไข้จะเริ่มติดเตียง อาจจะมีภาวะติดเชื้อตามมา แล้วก็อาจจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ในกลุ่มนี้ก็อาจจะต้องคุยเรื่องแผนการรักษา เราจะแพลนรักษายังไงต่อ ถ้ากรณีคนไข้ติดเตียง ใส่สายให้อาหารไหม แล้วถ้าอนาคตมีการติดเชื้อ เราจะทำยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องวางแผน แล้วก็ร่วมกันตัดสินใจในการดูแลทั้งหมดครับ ถ้าเกิดได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นอัลไซเมอร์แล้วเนี่ยโอกาสที่จะได้การรักษาแล้วก็กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีนะครับเพียงแต่ว่าเราก็อาจจะ ส่งเสริมคุณภาพชีวิตนะครับให้ยาเพื่อประคับประคองได้อาการได้บ้างบางส่วนนะครับ ถ้าเกิดเป็นสาเหตุอื่นๆเช่นโรคหลอดเลือดสมองนะครับในตระกูลพวกนี้จริงๆเราก็เจอว่าการให้การรักษาก็อาจจะได้ผลที่ดีกว่าแล้วก็อาจจะสามารถป้องกันไม่ให้โรคมันเดินไปข้างหน้าได้นะครับเช่นการรับประทานยาละลายลิ่มเลือดนะครับการควบคุมความดันนะครับการรับประทานยาลดไขมันพวกนี้ก็จะช่วยป้องกันไม่ให้โรคสมองเสื่อมเป็นมากขึ้นครับผม ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสุขภาพนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Ramachanne ด้วยครับขอบคุณครับ